สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาพานักเรียนนะครับ อ่านจับใจความหนังสือมานะมานี ก็จะเป็นบทที่ 15 นะครับ มีชื่อเรื่องว่าหางานทำ เป็นตอนที่ 2 นะครับ ตอนที่ 1 เราจับใจความได้ว่าวีระเขากลับจากโรงเรียนแล้วเขาเอาซอง เชิญชวนทำบุญทอดกฐินมาให้คุณลุงนะครับ เพชรก็นั่งอยู่ด้วยเพชรก็สนใจนะครับ แล้วก็คุณลุงก็นำธนบัตรใบละ 10 บาทนะครับ ใส่ในซองนะครับเพื่อร่วมทำบุญนะครับ ซึ่งธนบัตรใบละ 10 บาทในสมัยนั้นเป็นพ.ศ. 2522 นะครับ ซึ่งแต่งหนังสือเรื่องนี้นะครับ เป็นครั้งแรก ถ้าจะเปรียบเทียบกับค่าเงิน 10 บาทในตอนนั้นน่าจะเป็นร้อยแล้วนะ น่าจะเป็นร้อยนะครับนะเรามาอ่านต่อนะครับนักเรียนตอนอันนี้เป็นตอนที่ 2 ครูไม่ได้เขียนไว้นะ จะบอกใน YouTube เลยว่านี้เป็นตอนที่ 2 นะครับมีภาพสวยๆด้วย โอ้หนังสือนี่มีภาพสวยๆด้วยนะน่าดูน่าชมนะนักเรียนนะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เพชรอยากจะร่วมทำบุญทอดจุดๆทอดอะไรครับนักเรียนทอดจุดๆด้วยกฐินนะครับ เป็นคำยากนะครับนักเรียนกอไก่ถอฐานกฐินทออีนอถินอย่างนี้นะครับนักเรียนด้วย แต่เขาไม่มีจุดๆแต่เขาไม่มีอะไรถึงเขาเห็นลุงใส่อะไรไป แต่เขาก็ไม่มีเงินเขาเป็นเด็กอยู่นะครับ หาเงินได้ไม่มากหาได้ก็ไปซื้อขนมหมดแล้วนะครับ <laughs> เป็นเด็กอยู่ พ่อเขาอ่านตรงนี้ก่อนครูข้ามไประยะนี้ พ่อกับจุดๆต้องใช้เงินจุดๆเพราะน้องคนเล็กเป็นไข้จุดๆออกอ้าวครูเอายาวๆเลย พ่อกับอะไร พ่อต้องมาคู่กับอะไร คู่กับแม่มอเอแม่ไม่อีกแม่ ต้องใช้เงินใช้เงินน้อยหรือเงินมาก ต้องใช้เงินมาก เพราะน้องคนเล็กเป็นไข้จุดๆออก ไข้อะไรที่มาจากยุงลาย ไข้เลือดออกรอ เอือ ดอ เลือด อย่างนี้นะครับ ต้องไปให้จุดๆรักษาให้ใครรักษาครับ หมอแต่ใช้ภาษาที่เป็นทางการมากขึ้นก็คือคำว่าแพทย์ พอแอทอ แพทย์ แล้วก็ยอยักษ์การันต์ และจุดๆค่ายาไปมาก ต้องมีการทำอะไรให้ค่ายานะเขาเรียกว่าจ่ายนะครับจออายอจ่ายไม้เอกจ่ายค่ายาไปมากเพชรจึงไม่อยากรบจุดๆพ่อแม่ไม่อยากรบอะไรครับ ไม่อยากรบกวนกออัวนอกวนกอไก่นะครับตัวนี้นะ ไม่อยากรบกวนพ่อแม่ เขาอยากจะมีไม้เท้ากายะจุดๆเหมือนสุด ไม้เท้าวิเศษเขาเรียกว่าไม้เท้ากายสิทธิ์นะครับสออี ทอทหารแล้วก็ทอธงสระอิการันเป็นคำยากนะครับเหมือนสุดอะไร เราเคยอ่านเรื่องสุดสาครมาแล้วนะสุดสาครมีอาวุธคือเอาคุณครูไปเฉลยซะแล้วเหมือนสุดสาคร สาครอันนี้อ่านว่าครนะนักเรียนนะเป็นคำยากนะครับนะเป็นคำเฉพาะ จะได้มีอำจุดๆทำอะไรก็ได้ คนที่มีความวิเศษก็หมายความว่า มีอำอะไรอำนาจ ทำอะไรก็ได้นออาจอนาจ อย่างใจจุดๆนาคำนี้อย่างใจต้องการได้ทุกอย่างก็คือ ปรารถนา นะครับนอหนูตัวนี้จะอ่านว่าหนานะ เป็นคำเฉพาะปรารถนาก็ เขียนแบบนี้นะครับ ปรอา แล้วก็มีรอเรือถอถุง บางคนใช้หลักการจำว่าปารถนานะอันนี้อ่านว่าปรารถนานักเรียนควรจำคำศัพท์ไว้นะครับ แต่เพชรคิดว่าเป็นไปจุดๆคนเราจะมีไม้เท้ากายสิทธิ์ได้ไหมเป็นไปยังไงเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้เป็นไป ไม่ได้ อยู่กับความเป็นจริงนะครับ จึงเปลี่ยนใจ จุดๆวิธี ที่จะหาเงิน เขา ทำอะไรใช้สมอง ก็คือคิดนั่นเองคออีดอ คิดวิธี ที่จะหาเงิน ในที่สุดก็นึกออกว่าเขาจะไปรับจุดๆล้างจุดๆชามที่ร้าน ไปรับอะไร ให้คนอื่นให้เงินเราเราไปทำงานให้เขาก็คือรับจ้าง วันนี้คุณครูเหมือนพูดคนเดียวนะครับใช่นี้ครูพูดคนเดียวเพราะครูอยู่ที่บ้านตอนกลางคืนดึกๆตอนนี้อยู่คนเดียว ถ้าคุณครูนั่ง ทำ พาอ่านแบบนี้ลงวิดีโอแบบนี้อยู่ที่โรงเรียนก็จะมีเด็กบางคนนะครับมาช่วยคุณครูตอบนะครับบางทีเขาก็เงียบไปเพราะว่าเจอคำยากเขาตอบไม่ได้เป็นธรรมดานะครับที่ บางครั้ง เราก็จะเจอคำยากแล้วก็จะอ่านยังไม่แข็งแรงนั่นเองอ่านยังไม่คล่อง แต่ก็ดีใจนะครับที่ สนใจมาตอบให้คุณครูนะครับได้บ้างไม่ได้บ้างเดี๋ยวเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆล้างอะไรชามมีแล้ว ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว อะไรที่มักจะเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหรือชาม ชามก็ได้นะครับอะไรที่จะมาช่วยคู่กับคำว่าชามก็คือคำว่าถ้วย นะครับที่ร้าน ก๋วยเตี๋ยว สัก 2-3 วันคงจะได้เงินบ้าง กลางวัน จุดๆลุงและ พ่อทำจุดๆทำอะไรครับเด็กก็ต้องทำอะไร ผู้ใหญ่ทำอะไรเด็กก็ช่วย ก็คือทำงานตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้เป็นการ กลางวันนะครับช่วยนะครับเป็นการช่วย นะช่วย ลุงกับพ่อทำงาน ตอนหัวจุดๆจึงไปรับจ้างจุดๆชาม ตอนหัวอะไรน่าจะเป็นเวลาที่มืดหัวอะไรหัวค่ำ คออำคำไม่ เอกค่ำจึงไปรับจ้างทำอะไรกับชาม ผลิตชามไหมไม่ใช่นะครับล้างนะครับ รออางอลางไม้โท ล้างชาม เมื่อเขาคัดเมล็ดจุดๆฝ้ายเสร็จมีสระอุอยู่ตรงนี้ ที่จะไปปลูกก็มันจะเป็นพันใช่ไหม ไม่ใช่พันเงินนะไม่ใช่พันจำนวนนะเป็นพัน ของพืชนะครับนี่พันเขียนอย่างนี้เป็นคำยากนะครับ พันฝ้ายเสร็จ และเก็บใส่ กระจุดๆปิดฝาไว้ เก็บใส่อะไรกระปุก หรือกะอะไร ก็คือกระป๋องนะครับ ปองอปองไม้จัตวาป๋องนี่คือคำที่น่าสนใจอีกคำหนึ่งนะครับปิดฝาไว้จุดๆร้อย ทำงานเสร็จอย่างดีแล้วก็ คือความเรียบร้อยนะครับ รอเอียบอ เรียบร้อย ก็กลับบ้านจุดๆๆน้ำกินข้าว เขาทำอะไรกับน้ำ เป็นสำนวนพูดติดปากกลับบ้าน ทำอะไรกับน้ำกินน้ำกินข้าวเหรอ คนสมัยก่อนนี่เขาจะอาบน้ำก่อนกินข้าวนะครับ ค่อย ก็คืออาบนั่นเอง อาบน้ำกินข้าว แต่เราสมัยนี้เป็นไง ไปเล่นมาปุ๊บแม่เรียกกินข้าวกินข้าวก่อนเลย ค่อยอาบน้ำอ่านหนังสือทำการบ้านมีไหม <laughs> ไม่ค่อยมีนะวะ อ่านหนังสือไม่ค่อยมีเท่าไหร่ใช่ไหม อันนี้พูดหยอกๆนะครับ ไม่ได้ว่าให้นักเรียนนะครับ คนอ่านก็มีเยอะนะ อาบน้ำกินข้าวแล้วคว้าจุดๆๆหนังสือทำทีว่าอะไรที่มาคู่กับหนังสือก็คือสะอะไร สมุด หนังสือแล้วทำทีว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรต่อไปนะครับ เราก็ค่อยไปว่ากันในตอนที่ 3 ส่วนตอนที่ 2 นี้ในเรื่องของหางานทำเรื่องนี้คุณครูจะไม่มีคำถามนะครับ ครูต้องการจะไปเร็วๆ ครูอยากให้ไปบทอื่นๆอื่นๆนะครับ เพราะว่าเรามีกิจกรรมเยอะ เดี๋ยวจะอ่านหนังสือได้ไม่จบนะครับ เดี๋ยวคำถามเดี๋ยวหรือหลักการภาษาเดี๋ยวค่อยไปเพิ่มเติมเอาอีก เดี๋ยวขอให้นักเรียนอ่านแล้วมีความซาบซึ้งในบทเรียนตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ตอนที่ 2 สวัสดีครับ